ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเจ๊ขาดไป
พอแล้วพอแล้ว
โอเคค่ะพี่ค่ะพี่
โฟกัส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 ครับ
เหี้ย
โฟกัสเลยพี่ ช่วยช่วยอาหารเหรอ
ได้นะได้ได้ตีสองกลับมา
โอ้ยโดนยกซ้อนพี่ สองทีเลยเหี้ย
โดนยกซ้อนไอ้ชิบหาย
เบลโดนยก
เร็วเร็ว
กลางอยู่กลางอันนึงครับ
แล้วกูไม่ตายไงแล้วกูไม่ตายไงประเด็นแล้วพวกมึงตายแน่ไอ้เหี้ยพวกมึงก็มาสิ มึงก็มาสิ
มาเล่นกลาง
มึงก็มาสิพี่มันเอาหนูอยู่พี่
อยู่กลางอันนึง
พี่มันเอาหนูอยู่เนี่ยพี่ใครก็ได้
เราเสา
พี่ อ้าว
ไปยิงเถอะ
โอ้โหโดนยกว่ะเราเสาอยู่กลางนะเราเสาอยู่กลางนะ
บ่อแดงบอล
เสียมานาปี
ไปยกดู
สวยสวย
บ่อแดงบ่อแดงพี่ไอเทม
สวยมาก
ไอ้บนบนมันบน
บนนะบนนะ
ไป ไปไปยิงไปยิงไปเบลยิงไป
คนโตได้อยู่
แล้วดูนี่
แตกแตก
กดนะ
คิวไม่โดนไม่เฉยเลย
ตรงหน้าบ้าน
อ้ำระวังนะอ้
รอผมรอผมรอพี่ผมรอ
เอ้ยเอาโดยโดยอยู่
เอาเสาอยู่บนนั้น
เสาเสา
ได้พี่
กลางอันนึง
เฮ้ยพี่พี่พี่
เอาหน่อยเอาหน่อย
ำไปเลย
เฮ้ยกระเลมกระเลมสวยสวยเดี๋ยวซ้อน
เออเพิ่งเกิดน้องเพิ่งเกิดเพิ่งเกิด
แม่โดนยกกลับ
เราเสามาเราเสาดีมาเราเสาดี
นี่นี่มาดิเก็บสองไปดิเก็บสองไปดิมาดิเอาเอาเอาร้อนร้อนฟาเบน
เรากลางกลางพี่อยากยิงกลางมาก
พี่เหนือพี่เหนือหนูเอานี้มาให้พี่มานี่พี่เหนือมา
ครับสามยกวิ่งมาตรงกลาง
เอาอย่าดิเอาเฮียกูสาสลับให้อะไรของแม่วะไอ้เหี้ย
เหี้ย
เหนือนี่ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูงงว่ะ กูสาสลับให้เชฟแม่งมาแยกเฉยเลยเหี้ย
พี่เหนือพี่เหนืออยู่ กลางพี่เหนือพี่เหนือ
อีหน่อย
กลางแตกไหม
เอ้ยได้กันอีนะได้กัน
ไอ้เหี้ยฉันเมื่อกี้โคตรเหี้ย
หมดเลย ตัวถือเหลาเสาไม่มีมานะครับ
สวย
นี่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 
ไอ้เหี้ยช็อตเมื่อกี้โคตรเหี้ยไอ้สัตว์
ข่วยเกิน
ไหนเปล่า
ตัววิ่งบนมีเหลามีมานานะเหลาเสาอ่ะเขา
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยกลางหน่อยเล่นแก้วล่างต่อได้นะถ้ายังไม่เข้าในเสาอ่ะเดี๋ยวไปขโมยของก่อนนะ
สวยสวยสวยยืนสวยลำเบิกยืนสวยให้หนึ่งจังหวะ เอาลุงเจไปยิง
นะครับข้างบนเหลาฟรี
บนนะ
เกียร์เป็นออกกูนั้นได้ไงวะ
โฟกัสนะบอลบอยบนได้
พี่มาพี่รอรอพี่อยู่
ดึง
มายังมายัง
ไอ้อ้ำ
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วไปนู่น
โอ้โหแม่งเลยได้อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดี
อ้ำคิวใครน้อง
กลางโดนยก
ผมโดนบอลบอลเขาได้มานำหมดแล้วบอล
สวยสวยพี่
ล่างได้นะล่างได้นะ
กลางโดนถม
ตาย
แล้ว
สวย
สวยสวยสวย
เอ๊ะช็อตนี้เราเบิก เอ็ม วี พี ว่ะ
สวยว่ะเอาหมดเอาหมดสวยสวย
เอาเลือดกลับไม่ทัน
เฮ้ยทำไม
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
เราบุกหน่วงจัง
ดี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 
เอาให้สุดเลยให้สุดเลยให้สุดเลย
กลางกลางกลาง
อย่าไม่ตายด้วยเอ้าอย่าไม่ตายเลยวันระเบิดอ่ะ
โอ้โห
ไอ้ไมกี้
เหี้ยไม่ทันว่ะ
ยาเสาไอ้ยาคนน้องไปอยู่หน้าบ้าน
มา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 
ระเบิด
เฮ้ยกันดีผมตกนะตาย
กลางโดนยกนะ
ตายตายตาย
โลยีตก
เกมเกิดยังพี่
เออ
เกิดแล้วเกิดแล้วแล้ว
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ รอ
หนุนหนุนหนุนเก็บโลอีได้นะ
เก็บโลอีกลับบ้านก่อน
ครับแต่กายถือ
เก็บโลอีกลับบ้านก่อน นี่นี่โลอีนั่น
เกมจัดบนหน่อยพี่บนเยอะมากเลย
เกิดแล้วคุมไว้คุมไว้คุมไว้ผมเกิดแล้ว
เอามันเดียวมาดิ
รอก่อนนะรอก่อนนะ
เออสวยพี่
ถือแล้วดกดำถือ
บอลบอลเตะจับมันจับมัน
ไปอยู่ไหนวะ
ตีตีเสาอยู่ตรงกลางนะไม่ต้องใช้แล้วมั้ง
เสาบนเขาเหลาอยู่นะครับข้างบนอ่ะ
ไป
มีคนกันอยู่คนหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มามามันมันกลัวมันกลัว
ไปไปไป
เขาเล่นหนึ่งหนึ่งไปเขาตีไม่ตายหรอก
โอ้ไอ้เหี้ย
แต่ละพี่ผมโดนแล้ว
สวย
โดดเอาไฟไปเล่นแล้วนะโดดเอาไฟไปเล่นนะ
บนไม้หนึ่ง
สวยพี่บอลตีบอล เอ้ยไม่ไม่ได้
ล่างว่างเลยล่างว่างเลย
บอลเข้ากลางบอลบอลเข้ากลางได้บอล
บนมา
กาเลมคอเกมไหนกาเลม
แล้วครับ
ว่าคอเกมเนาะ
เกมเกิดยังพี่
โอ้โหเหี้ยโคตรแหลกเลยไฟ โอ้โหกูแหลกไฟ
ผมเกิดละผมเกิดละ
มีคนเอาลง
โอ้โหเมื่อกี้มาสวนมาได้
ให้ให้ให้มันตีได้บนมันตีพี่ จะล่างให้หน่อยครับ
วาสนาแหลกไฟเนาะกู
เราเสาอยู่กลางบ้านเราวัน
นะบนนะบนเข้า
เกมสองวิมายังพี่
ครับ
เกิดแล้วเกิดแล้ว
จับยกนะจับยกนะ
เกมจับจับจับมาได้
กลางหนึ่ง
โอเค
ให้ผมไป
เกมมาพี่เกม
กลางมา
ไปตัว
กลางมา
ไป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 
เฮ้ยหลังบ้านโดนว่ะกูไปละ
รอก่อนรอก่อน
อยู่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 นะ เอาไปเลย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 ตีให้
ไม่ต้องทุบแล้วมานาไม่มีไปเล่นเลย
โอ้โหไม่ติดคี
โอ้ยมันเตะกู
ต้องดันคีร้อยมั้ง
ไปไปไปต่อต่อ
อีไม่ทัน
หลังบ้านโอเคยังหลังบ้าน
โอเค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 หลังบ้านโอเคแล้วเล่นไปเล่นไปเล่นไป
เข้าไปตัวนึงนะกลางเข้าไปตัวนึงไม่เข้าไม่เข้า
พี่บนว่างบ้างเดี๋ยวผมเข้าบนให้
บนว่างนะ
ปล่อยมาปล่อยบนมาปล่อยบนมา
โอ้โหลูกเจฟลูกเจฟอีกกูเลย
อีผมไปละ
ล่างมาล่างมาล่างมา
เอาทุบได้ไหมเอาทุบได้ไหมอ่ะสวยสวย
ได้ไปไปเล่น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 ไป
เฮ้ยเชี่ยบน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 โดนยิง
บนอี
ไปอยู่ไป
โอ้โอ้มันจะใส่แล้วหนังเนี่ย
เอ้าไอ้
กลางเข้าตัวนึงนะกลางเข้าตัว
จับเลยพี่พี่ก้าวจับทิ้งเลย โอเคพี่
เล่นไปเล่นไป
พี่เกมสามวิพี่สามวิ
เกิดแล้วเกิดแล้ว
มันเอากันเอง
โอ้โหกลางยกสวยจัดกลางยกสวยจัด
ดูตกบนสองอันนะ
เฮ้ยทำไม
เกมเปิดหน่อยพี่
ตัวไก่ตัวตนนึงว่าไอ้มันโถเนี่ย
บอลไปบอล
นั่งด้วยกันหน่อย
กลางมา
เกมยีแม่งเลย
โอเคสวย
เออนั่นแหละ
ไม่ได้รอเข้าพร้อมเพื่อนนะ
บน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 
กลางเล่นเอานะกลางเล่นเอานะบนเข้าตัวนึงนะ
บนมาสองบน
กลางไหวก็
มันตัวตัวมันหลุดเลยเนี่ยเอาตัวไก่เข้ามา
อีสวน
เอาอีกหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เอาให้หมดเลย
โอ้ย
สวย
สวยสวย
ครับสวยครับ
สวยสวยจังหวะตานี้กล้าเล่นมากกันยิงมากยิ่งขึ้น
ฮะ
ฮะทำไม damage อีเลยเก้าแสนวะ
ตัวละคร